สวัสดีตอนแลงๆ ครับผม กับภาพบรรยากาศนะครับผม อีสานบ้านเฮาก็เป็นประมาณนี้แหละครับ มาตอบคำถามเนาะครับว่า มีคนถามว่า เป็นหยังต้องดำนาเนาะครับ ไปดำนาเฮ็ดหยังมันเมื่อย คือบ่หว่านเอา หมู่ทะเจ้าก็หว่านเอาเบิด เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เจ้าเป็นหยังเจ้าคือดำ เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ บ่เมื่อยบ่ เพิ่นว่า อันนี้ตอบไปว่าเมื่อยอยู่ครับผม แต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะครับเนาะ ต้องดำ เพราะว่าเฮาหว่านไว้แล้ว บางเทื่อมันบ่ได้เกี่ยวก็มีเด้อครับ หญ้าขึ้นอิหยังประมาณนี้เนาะครับเนาะ มันสู้หญ้าบ่ได้ เพราะว่านาเฮามันหญ้าหลาย เฮาต้องดำเอาเนาะครับ ถ้าน้ำฝนดำเอา ถ้าบ่มีน้ำฝนเฮาก็ต้องสูบน้ำสระเนาะครับเนาะ ดำ เพิ่นก็เลยถามว่าบ่เมื่อยบ่ เมื่อยอยู่ แต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันได้ข้าว เพื่อที่จะได้ข้าวให้มันสมครับผม ให้มันสมกับการที่เฮาเฮ็ด เคยหว่านแล้วนะครับผม บ่ได้ข้าวพอเม็ดเลยนะครับเนาะ มันสู้หญ้าบ่ได้เนาะครับ มันตกหว่างมันแล้งเนาะครับเนาะ ถ้าแล้งแล้ว หญ้าก็เกิด พอหญ้าเกิด ข้าวเฮาก็ตายเนาะครับผม มันแห้งมันแล้ง แต่ว่าถ้าเฮาดำเอานี่ มันได้เนาะครับผม ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไร่หนึ่งนี่ก็ได้อยู่ประมาณจัก 20 กระสอบอยู่เนาะครับเนาะ มันก็ดีกว่าเฮาที่เฮาหว่าน หว่านแล้วมันก็บ่ได้เนาะครับผม เมื่อยแหน่ก็ต้องอดเอาเนาะครับ เพื่ออิหยัง เพื่อเฮาได้อยากได้กินเนาะครับผม บ่ได้ซื้อเพิ่น ตอบคำถามเพิ่นนะครับผม หมู่เพิ่นหว่านเพิ่นก็หว่านอยู่นะครับผม แต่ว่ามันลงทุนหลาย การหว่านข้าว หว่านข้าวแล้วไหนจะมาตัดอีกเนาะครับผม จ้างคนตัดอีก มันสิ้นเปลืองไปหลายอย่างเนาะครับผม จ้างรถไถ จ้างรถปั่น จ้างคนหว่านอีกเนาะครับผม มันก็เลยสู้ซื้อข้าวกินดีกว่าครับ เฮ็ดแบบนั้น <laughs> ผมว่า ถ้าเพิ่นนาท่งใหญ่ๆ หลายๆ แม่นอยู่ครับผม มีรถไถเจ้าของจั่งซั้นเนาะครับเนาะ มันก็พอเฮ็ดอยู่ แต่ว่าผมมันนาท่งบ่ใหญ่เนาะครับผม นาน้อยๆ ก็ค่อยดำเอา ดำเอามันก็ได้พอได้อยากได้กินอยู่ครับผม ลองเบิ่งแล้วครับ มันก็ได้ตามฮอยอีสานบ้านเฮาพร้อมเนาะครับผม ตามประสาเนาะครับ ตามประสาคนอีสานเฮา โบราณเพิ่นก็พาดำเอานี่แหละครับผม เดือน 9 เดือน 10 ก็ยังดำนาอยู่เนาะครับผม อันนี้เดือน 8 เนาะครับ ดำไปนี่นะครับ ซ้ำเบิดเดือน 8 ก็สิบ่แล้วบ่เนาะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผม กดไลค์ให้แหน่นะครับผม ติดตามให้แหน่ ขอบคุณหลายๆ ครับที่การรับชม